ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งต้นกล้าที่พร้อมปลูกแล้วนี่ ต้นกล้าของถั่วลิสง อันนี้เป็นพันธุ์ชิบะ พันธุ์จากจังหวัดชิบะ ขึ้นชื่อนะ จะปลูกในกระถางนี่ อ่าใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไว้แล้ว ปลูกสามต้นกล้า สามต้นกล้าพี่น้อง นี่สามต้นกล้า แล้วก็กระถางนี้ก็ว่าจะปลูกพันธุ์นี่พันธุ์ใหญ่ สามกระถาง เอ้ยสามกระถางน้อย ใส่กระถางใหญ่ นี่พี่น้อง ค่ะปีที่แล้วพอดี เมล็ดพันธุ์ของพันธุ์ชิบะบ่มี ปีนี้ไปเจอก็เอ่อลองมาปลูก พันธุ์นี้แซ่บนะขึ้นชื่อนะ ราคาแพงด้วยนะ แถวชิบะนะ ถ้าเพาะออกมาเนี่ยต้นกล้าเขาจะโตเร็ว แล้วก็โอกาสที่เราเก็บ เก็บผลผลิตมันจะเร็วขึ้น ปีที่แล้วปลูกแบบเอาเมล็ดหยอดลงเนาะ ก็โอเคนะ กระถางทรงลึก น่าจะประมาณสามสิบสองสามสิบห้าหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตลับเมตรมาวัดจำบ่ได้เดี๋ยวจะจะวัดให้เบิ่ง เดี๋ยวนี้ขยับมานิดนึงชิดกันไป แต่ก็บ่มีปัญหาดอก เพราะว่า อันรากเขามันก็ยังตรงนี้ แล้วก็มันก็แพร่ตรงนี้ แต่ให้พื้นที่เขาจักหน่อย เว้นระยะเขา โอเค บ่เน้นน้ำนะพี่น้อง ปลูกถั่วลิสง ให้ดิน ไอให้น้ำเมื่อดินแห้ง อันนี้ดินมันชื้นอยู่แล้วฝนตกเมื่อวาน ฝนตกเมื่อวานนี่ อีกสองมื้อก็สิตกอีกพี่น้อง พยากรณ์นี่แม่นอยู่แล้ว ญี่ปุ่นบ่จำเป็นต้องรด เดี๋ยวกระถางนี่เนาะ กระถางนี่เนาะ น้อยๆก็ปลูกได้ อันนี้เป็นกระถางใหญ่ จะเอาพื้นที่ โรยปุ๋ยขี้ไก่ก่อน จะมาให้ปุ๋ยอีกที่กันโน่นแหละ ช่วงเขามีดอก กำลังสิเริ่ม อันเขาเรียกอะไร ลงหัวบ่ เอ้ย บ่แม่นลงหัว เริ่มมีอันฝักบ่ มีราก ก็บ่แน่ใจภาษาไทยเว้าหยังเนาะ ถ้าภาษาอีสานว่ามันสิเริ่มแบบ ลงหัว ถ้าภาษาอีสานเนาะ เขี่ยๆมาจักหน่อย เดี๋ยวมันก็สิละลายเองพี่น้อง เอาลงดิน นี่ อัน มื้อนี้จะบ่หดเด้อพี่น้อง เขาบอกว่าถ้าเราหดการละลายมันสิดีแม่นอยู่ดอกหลักวิชาการ แต่ว่าฝนมันสิตกบ่อยากหดหลาย มันสิหึมบ้านเฮาเอิ้นว่ามันหึม มันสิเหี่ยวเหลือง โอเคแล้ว อันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่ แล้วอีกกระถางหนึ่งก็สิปลูกพันธุ์ใหญ่กับชิบะผสมกัน จากนั้นก็จะปลูกในถุง ถุงอ่า ดิน สิบสี่ลิตรกับยี่สิบห้าลิตรให้เบิ่ง อันนี้แบบว่าพรีเมียมเขาใส่ปุ๋ยมาเรียบร้อย อันนี้ยังเดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้ไก่ลงไปนิดนึง แล้วก็ปลูก แล้วก็เจาะด้วยพี่น้อง ต้องเจาะ บางคนว่าเจาะไหม เจาะดิ บ่แม่นกระถาง กระถางมันสิมีรูระบายจากโรงงานมาเนาะ เจาะระยะ กะเอา ประมาณคืบหนึ่ง ก็เจาะไปรูหนึ่ง คืบหนึ่งเจาะไปรูหนึ่ง เจาะ เจาะด้านข้างสี่รอบ สิลองว่าสิบสี่ลิตรกับยี่สิบห้าลิตร เดี๋ยวจะวัดทรงทรงสูงให้ ให้เบิ่งเนาะ ค่ะถุงนี้บ่ทันมีปุ๋ยเนาะ ก็ต้องใส่ประมาณจักกำ กำน้อยๆสองกำพอ อันนี้บ่ต้องใส่ ประมาณปลูกไปสักสองอาทิตย์ค่อยมาใส่ ถ้าปลูกพันธุ์นี้ พันธุ์ พันธุ์ใหญ่ๆ เดี๋ยวทำร่องหลุมก่อน แล้วก็ใส่ อันนี้จะต้องรดน้ำ เดี๋ยวรดน้ำให้เขา เพราะว่าดินมัน แห้งอยู่ ค่ะเดี๋ยวเช็คกระถาง เอารอบนอกก่อนเนาะ รอบนอก รอบนอกหกสิบแปด รอบในหกสิบสี่ อ่าทรงลึก ทรงลึก อ่า ยี่สิบแปดเซนติเมตร อันนี้หน้ากว้าง หน้ากว้าง เอารอบในเนาะ สามสิบหก รอบนอกสี่สิบ กระถางแบบนี้โอเคใส่ได้ ปีที่แล้วปลูกโอเค สำหรับคนไม่มีพื้นที่เนาะ อยากปลูกถั่วลิสงกินเองได้ ค่ะเช็คถุงดินทรงลึกเนาะทรงลึก ทรงลึกประมาณนะ อ๋อ ยี่สิบแปดเซนติเมตรพี่น้อง คล้ายๆกับกระถางเบอร์เก้าเบอร์สิบพี่น้อง ด้านใน ด้านในก็ กว้างเนาะประมาณยี่สิบพี่น้อง อันนี้ก็คือกัน อันนี้ถุงสิบสี่ลิตรนะ ยี่สิบ อันนี้ก็ทรงลึก ยี่สิบแปดเซนติเมตร อันนี้เป็นถุงดิน ยี่สิบห้า ลิตร มันก็เท่ากับกระถางเบอร์ใหญ่ๆนั่นแหละ เบอร์ใหญ่ๆที่เขาปลูกมะเขือเทศนะ อ่า ทรงลึก สามสิบ สามสิบสองเซนติเมตรพี่น้อง แล้วก็ รอบในของเส้นผ่าศูนย์กลางก็สามสิบ สามสิบเซนติเมตร โอเค เดี๋ยวประมาณสัก ช่วงที่เขาจะเริ่มเติบโตประมาณเดือนหนึ่งมาเบิ่งอีกแล้วก็ ช่วงที่เขาว่าจะจับฟักจับ จับเขาเรียกว่าจับจับหน่วยบ่ภาคอีสานว่า เอ่อประมาณเดือนเดือนตุลาเนาะเดือนเก้าเดือนสิบนี่แหละ